กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน บ่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวสีลัดบ่าวผู้ไทยเช่นเก่าเช่นเคยเอ้ยมื้อนี้ก็ได้อ่ามื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องบ่าวสีลัดจะพาพ่อแม่พี่น้อง มาหาสาวแหล่คือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ยก็แต่ดนแล้วเนาะบ่ได้มาหาเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นจังไดคุมื้อนี้อ่าว่าเพิ่นปิดใจแล้วหรือบ่เนาะบ่าวสีลัดก็ยังบ่ฮู้คือกันเพราะว่าเพิ่นก็ มีคนโอบคนลมอยู่เนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะชัดเจนเมื่อใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวบ่าวสลัดจะพาพ่อพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนนั่นแหละเข้าไปหาสาวแหล่เพิ่นพร้อมๆกันเลย
สำบายดี
สำบายด สำบายดี
โดย
โดย
สำบายดีทางเอื้อยแหล้เพิ่นเนาะ
โดยบ่ได้มาหาเพิ่นกะโดนแน่เนาะทุกคน
โดยแม่นแล้วล่ะ
หลายคนก็คือสิคิดฮอดทางอ่า สาวแหล่เพิ่น
โดย
เป็นอะไรยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เออ เว้าว่าหลายคนคิดฮอดยิ้มโลด
เออ
โดยโดย
ความฮักคนคนอันความฮักมาแรงก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว้า แฮงหลาย
<laughs> มีหน่อยยิ้มใหญ่จักหน่อยนะ
แฮงหลายจนเหือสิล่มหมดแล้ว
โดยโดย
เป็นจั่งใดน้อเนาะเรื่องหัวใจคุมื้อนี้
คือเก่าคือเก่า
คือเก่าอ่า
เก่า
บ่เพิ่มเติมแหน่บ่เนาะคือว่าคือเก่าแท้
อ่ะยังคือเก่าเนาะมันยัง ยังบ่ฮอดเดือนซ้ำ คือเก่าแหละ
โดยอืมอืม
บ่มีพิเศษเลยเนาะจักเล็กจักน้อยก็
มีแบบพอมีแววแหน่บ่
หือ
แบบมีแววแบบอ่ะสิมี คนจริงใจว่าซั่นซะ
เจ้าพังไป
<laughs> เว้าไปนำยิ้มไปนำนี่จั่งใดล่ะพ่อพี่น้องเอ้ย
ไป
เออแสดงว่ามีอยู่แน่เนาะ
คนเฮาก็พังไปเนาะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็ยัง
คันสิว่าเว้าบ่มีผัดคือสิขี้ตัวงามอยู่ <laughs> อา
<laughs> โดยโดยเออ
บ่เชื่อดอกเขาว่าเออ
แม่นเลยเนาะ
เออเออ แม่นเลยเนาะก็มีคนคุยอยู่เนาะแม่นบ่
อืมก็ลมไป
อา
คุยไปยามว่างได้ยามว่างจั่งลม
แม่น
โดยโดย
คันบ่ว่าง
มื้อนี้ก็หาก็ว่างมื้อนี้ค่ะ
อืม
หาก็ยืดผมเขาแล้ว
โอ้
โดย
หาก็ว่างเนาะ
ยังเออยังบ่ได้ล้างหัวลูกค้าหัวหยัง
ช่วงนี้ลูกค้าทรงสิหลายเนาะ
อือช่วงนี้หลายอยู่ใดเพราะว่ามันมันมีงานเด้มันมีงาน
อื
อา
ม
มีงาน
อาๆ
มีแบบมานั่งรอคิวกันอยู่บ่
ก็มีอยู่แต่ว่าเราก็บอกว่า ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งไปไสก่อนก็ได้มาจั่งแวะ
อ๋ออาๆ
อ่าเรื่อง
ลูกค้าเราส่วนหลายเข้าใจเบิด
<laughs>
<laughs> กันเองคือเรานี่แหละ
โดยโดยโดย
โดยโดย
เออ เรื่องหัวใจก็มีแต่หนุ่มฝั่งนั้นบ่คุมื้อนี้
หรือฝั่งไทยบ่หรือว่าต่างประเทศก็มี
แม่นส่วนหลายก็เป็นฝั่งไทย ต่างประเทศอะยังบ่มีปานใด
ต่างประเทศต่างชาติเนาะ
ก็ลมไปธรรมดา
อืม
ต่างประเทศอีหลีก็บ่รู้ภาษาเขาก็ขี้คร้านลม มีแต่โทรเห็นหน้าแล้วก็ยิ้มยิ้มซื่อซื่อ เราบ่เป็นเนาะ
เอา เอาให้ยิ้มก็พอแล้วว่ะ
เราก็ขี้คร้านเดะ
ยิ้มยิ้ม
<laughs> ยิ้มยิ้มซื่อซื่อเราก็ขี้คร้านเดะเนาะ
โดย แม่น
เออ
แม่นแหละ
แหละเนาะ เราบ่รู้ภาษาเขา
เราบ่รู้ภาษาเราก็ขี้คร้าน
เพิ่นก็บ่รู้ภาษาเราคือกันหั้นแหละเนาะ
เออ ๆ ยิ้มอยู่ เราก็ยิ้มอยู่แล้วก็พอเด้อว่ะ
แต่ละมื้อเพิ่นมีแต่ยิ้มเด้
แม่น
โดยโดย
แต่มันก็
ก็ดีคือกันเดะ ให้เรามีรอยยิ้ม
โดย
วันวันหนึ่งเราจั่งบ่ได้หน้าบูด <laughs>
<laughs> ถาม
จั่งได้มีรอยยิ้มแต่ละวัน
โดย หากว่าว่าจะแบบพัฒนากันนี่คือสิพัฒนาได้ยากอยู่เนาะเพราะว่ายังบ่ได้โอ้ได้ลมหยังกันเดะมีแต่ยิ้มมีแต่สื่อสารแบบมือแบบหยังซื่อ
เออแม่นแม่นแม่น ความพัฒนาทางนั้นคือสิบ่มี <laughs>
โดย โดย
ๆโอ๊ย
ก็
ตื่นเลย
ตกตกใจเนาะทีมงานเรานี่ก็ได้
โดย
เสียงรถเด้อทุกคนเด้อ
รถใดเสียงรถธรรมดา
รถหลายขนาดใดทุกคนได้อยู่แคมป์ทางเนาะ
แม่น
เป็นจั่งใดมื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ทางเอื้อแหล่เพิ่นเนาะ
<coughs> กินแล้วกินแล้ว กินแล้ว
ได้หยังน้อกิน
หือ โอ้ ขวบไปกินนำป้าเพิ่น
อืม
<laughs> เพิ่นกินหยังได้ก็กิน บางเทื่อก็กินข้าวปุ้น กินหมี่ กินเผอไป
โดย
กินข้าวไปแต่บ่อยากก็กินข้าวนำเขา
เป็นจั่งใด หนาวบ่หรือว่าจั่งใดเดี๋ยวนี้
หนาวบ่ สงสัยขาดอยู่
เบิ่ง
ขาดอยู่ <laughs> ขาดความอบอุ่น
เบิ่งจาก
หน้าหนาวเลย
โดย
เบิ่งจากอ่า
โดย
ชุดเพิ่นใส่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> เออ
<laughs> คือสิอุ่นว่าซั้นซะ
อุ่นอยู่ได
อืม
หากเบาเบา
โดย
เอาสูทน้องสาวมาใส่ ใหญ่เนาะ
อืม
คือโตเราอ้วนเนาะ
ถามว่า ถามว่าใหญ่บ่
แม่น
มันเป็นนำเสื้อเนาะ
เป็นนำเสื้อใด
บ่ได้เป็นตาแพง
เออ
ความจริงหาโตบ่ได้ใหญ่ปานนี้เดะ
โดย
เป็นนำเครื่อง
โดย โดย
หากมันก็นุ่งสบายดี
อืมก็รู้สึกว่าหน้าตาเพิ่นก็สดใสขึ้นอยู่เนาะทุกคน
แม่น
ก็แนวนี้แหละคนมีความรักนั่นแหละ
โดย
ความรักกำลังมาแรง
ความรักมาแรงแซงทางโค้ง
โดย
<laughs>
แต่ละมื้อก็คือแบบว่าได้โอ้ได้ลมกันคือเก่าบ่กับหนุ่มฝั่งไทย
ก็ลม ลมอยู่ ลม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 อยู่
อื มลมทุกมื้อเลยเนาะ
ยามว่างลมอยู่
โอ้
โดย
เออๆเพิ่นก็บ่ได้เว้าบ่ว่าสิมาหาแบบว่ามาเบิ่งตัวจริงเรานี่นะเพิ่นบ่ได้เว้าบ่
เออ บ่ เพิ่นว่าบ่กล้ามาดอก บ่มีเงินซื้อดินให้หั้นนะ
อ๋อ
อ่า
<laughs> เพิ่นว่าถ้ามีเงินซื้อดินให้เจ้าก่อนสิไปหาว่ะเออ
อืมแล้ว
ก็รอวันนั้นแหละเนาะ
โดย โดย
อืม
อา
มาเล่น
ถ้ามีสิ่งที่เจ้าต้องการแล้วจั่งกล้ามาหาเขาว่า
โอ
โอ
เขาบ่ก้ล้าเขาว่า
้
แต่ความคิดเอื้อยแหล้ อ่ะ คิดว่าจั่งใดซั้นน่ะ
ฮะ
แบบเพิ่นบ่มีแต่เพิ่นอยากมาหาซี้หั้นน่ะ
ก็มาหากัน ร้านเราก็ต้อนรับลูกค้าทุกคนอยู่แล้ว มาก็มาสิว่าหยังเนาะ
อืม ก็บ่จำเป็นต้องว่า อ่ะ มีเงินซื้อ อั่น ครบทุกอย่างจั่งมาได้
แม่น ก็มาก็มาแหล้วเนาะ ก็มาแวะมาเบิ่งหน้าซื่อซื่อแม่นล่ะว่า
อืม
มาเบิ่งตัวจริงว่าเป็นแนวใด
อืม อืม
มา สิเป็นหยัง
โดยโดย
โดย โดย
อืม
เออก็คือเราก็ต้อนรับลูกค้าทุกคน
เออ
โดย
โดย
พิเศษบ่ ก็สิพาขวมกินข้าวอยู่ดอก <laughs>
โดย โดย
ขวมกินข้าวอยู่บ่ยากดอก
โดย
หากสิเฮ็ดให้กินนี่คือสิบ่ว่างปานใดนี่ สิพาขวมกินข้าว
บ่
โดย
อยู่พิเศษ
อืมสมมุติว่าเพิ่นอยากมาเล่นนำนี่คือแบบว่าฝากเงินมาให้ทางเอื้อยแหล่เพิ่นซื้อกับพงกับข้าวไว้แบบว่าขอปิดร้านมื้อหนึ่งว่าซี้นะอยาก
โดย
เออโอ้ได้อยู่ได้อยู่
มาเล่นแบบพิเศษแหน่
ได้อยู่ ได้อยู่ คันแนวนั้นนะ
ได้อยู่เนาะ <laughs>
<laughs> ได้ค่าเสียเวลาเดะเนาะ
โดย
โดย โดย
เพราะว่าเพิ่นถ้าเพิ่นมาอีหลีเพิ่นก็อยากมาแบบพิเศษอะไรเนาะทุกคนบ่อยากมาในฐานะ
อ๋อ
แม่นเลยเนาะ
ลูกค้า
อืม
อืม
ก็บ่เป็นหยัง
โดย
โดย
<laughs> คือเนาะ สุก็ถามก็ เออ เขาฝากมาถามหรือสุอยากถามเองเดี๋ยวนี้
บ่บ่เนาะมันก็มีหั้นแหละคนถามเนาะ
<laughs> บ่แหล้ว ย้านน้องนุ่งว่า เออ เสิร์ฟๆไปแหล่เบิ่งก่อนว่า เออ ใกล้แล้วเด้
ใกล้แล้วไหนใกล้แล้วใกล้จะปิดแล้ว
<laughs> ใกล้สิพาขวมไปกินข้าวเตี๋ยวอยู่ฝั่งนั้นแล้ว
โดยโดย
เออ
โดย
ก็เดี๋ยวใกล้จะปิดใจเนาะทุกคนโอ้ย
<laughs>
แม่น
หลายคนก็แฮ่งลุ้นอยู่
ยังลุ้นอยู่เดะ เพราะว่าบ่รู้ คนบางคนก็ลุ้นว่าสิเป็นผู้ใดหั้นนะ
บ่มีไผกล้าให้ปิด
อืม
เขาบ่ เขาว่าบ่กล้า บ่ บ่กล้าให้ปิด
โอ
โดย
้คือช่วงนี้คือบ่เคยอันบ่ค่อยเห็นทางเอื้อยแหล่เพิ่นออกช่อง YouTube เนาะเป็นแนวใด
แม่นเป็นแนวใด
บ่ค่อยเห็นออกช่อง YouTube ช่องอื่นหั้นนะ
อืม กับเขา
ก็ดนแหละ
เอ่อ เขามาอยู่แต่ว่าข้อยบ่ว่าง
โอ
อ๋อ
้
อ้อ
อาๆ
ก็แขกหลายช่วงนี้
ๆโดย
ข้อยบ่ว่าง เขาก็มาอยู่
โดย
บ่ว่างเขาก็ไป ก็บอกว่าบ่ว่างเด้อ
โอ
โดย
บ่แม่นว่า
้
โดย
ปฏิเสธอิหยังเดะ คือเราลูกค้าหลายเนาะ เราก็เอาเงินก่อนช่วงมันได้เงินหั้นนะ
โดยแม่น โดย
โดย แม่นแหละเนาะ
เออแม่นอยู่ดอกน้องนุ่งมาก็อยากให้ถ่ายอยู่ แต่ว่าเราก็อยากให้ได้เวียกอยู่ แต่ว่าเราก็บ่ว่าง คือแนวนี้ว่างแนวนี้เราก็ให้ถ่าย สิเป็นหยัง
ลูกค้าเนาะ คุมื้อนี้มันมีหลายร้านว่าซั้นซะ
เออ แม่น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  ทุกมื้อมัน
โดยแม่น
เออ
มีหลายร้านเผื่อลูกค้าสิมาหาเรา
แหละ
โดย
เราก็ต้องเอาลูกค้าก่อน
โดยแม่น
อย่างเช่นมาสัมภาษณ์นี่มามื้อใดก็ได้ ขอแต่เป็น อ่า ว่างเนาะสัมภาษณ์ต่อกันได้
เออ เขาแต่ว่าง เราก็บ่ได้อันนั้นดอกบ่ได้ปฏิเสธ
เออ
อืมอืม
ดอก
โดย
โดย ๆแม่นแหละเนาะ
อืม โอ้ ก็แนวเราก็ว่างแล้วก็เว้าความจริง
โดย <laughs>
โดยเพราะว่าหลายคนก็บ่เห็นทางเพิ่นออกอ่าช่อง YouTube หั้นแหละบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นหยังบ่
บ่
แม่น แม่น
บ่บ่อั่น
นะ
เพิ่นก็มา มาแหละ เราบ่ว่าง แขกหลาย คือมื้อนี้หั้นมาช่วง ช่วงว่างซื่อซื่อนี่ แลงนี่ก็สิบ่ว่างอีก
อืม
อืมอือๆ
ช่วงเช้านี่ก็ลูกค้าหลาย
แสดงว่าซุมเรามาถูกช่วงเนาะ
แม่น แม่น ถูกช่วง คือบ่ถูกช่วงก็คือเห็นหั้นแหละ
โดยโดย อา
แม่นเลย
เออ
เพราะว่าลูก
คือมื้อนั้นก็ว่าสิถ่ายก็เห็นบ่ลูกค้ามาก็จนค่ำได้มื้อน่ะ
โดย
เจ็ดโมงแปดโมงเลย
อื ม
อืมอือ
จั่งปิดร้าน
อาๆ
อา เติเนาะ
อือ
ที่เนาะลูกค้าติดแรงอีหลีพี่น้องเอ้ยเพิ่นมีหยังเด้ในร้านนี่เนาะ
เจ้าอืม
โดยแม่น
มี
ความ
แหละเนาะ
ของดี
จริงใจ ความจริงใจ
โอ้
โดย ๆอืม
เอาใจโลด
อืม
ใจวัดใจใส่
อืม
ลูกค้าคือกัน
แม่นแหละเนาะ อา
มาก็บริการเองน้ำในตู้เย็นบอกลูกค้า
<laughs>
กันเองเลยเด้ออย่ามาถามว่าเออแหล่คือบ่เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟในเออแหล่บ่ได้ว่างเสิร์ฟว่ะ
นั่นแหละ อ่าซุมพ่อเพิ่นจั่งว่าติดเนาะญ้อนว่ามา
อืม ๆ ๆ
หาโอ้ยกันเองโลดสบาย
เป็นกันเอง อืมแม่น
ลูกค้าอยากถ่าก็มีบ่อนอนให้นอนนอนถ่า
<laughs>
นอนถ่า
โอ้บริการ
โดย
เออเตียงก็สองเตียงนอนโลดว่าเตียงใดก็ได้ว่ะ
ดีเนาะ
บ่แม่นว่าบริการดีเนาะให้เป็นกันเองเลย
เออๆ
แม่นกันเองสบาย
อืม
อืม
ฮ้านเฮาบ่หรูบ่หราแต่ว่าการบริการเฮาก็ได้แต่บริการกันเองแล้วนะ
โดย
โดย ๆ
คือน้องนุ่งมาแหละน้ำในว่าเออมาหาเด้อแหละบ่ได้กินน้ำอย่าเว้าหากินโลด
ก็แบบ ก็แบบ <laughs>
<laughs> โดย <chuckles>
<laughs> สบายเออ
ว่าง่ายๆก็อ่าทางเอื้อยแหล่ก็บ่ได้ห่วงพื้นที่เนาะ
มาบ
อ่า
สบายสบายโลด
โดยโดยบ่มีหยังก็พอลูกค้าอยากติดเนาะผู้ใด
โดย
ใจ
มาก็อยากนั่งอยากนอนหยังก็ได้แม่นบ่
ได้
<laughs>
ได้เตียง
บ่นอนก็มีให้นอนพู้นน่ะ
บ่นอนก็มีนอนเตียงก็มีสองเตียงนอนท่าสาหัวกะ
อา
โดยๆ
บ่ได้ยากเดะ
จักหน่อยก็ฮอดอันบุญที่สองธันวาแหละเนาะก็ปิดบ่ห้างก็หรือว่าจั่งใด
แม่น บ่ได้เคยปิดลูกค้าหลายเดะเนี่ยมื้อ
อา
อ๋อ
เขาเจ้า
ก่อนฮอดบุญที่สองเด้อหนึ่งสองมื้อมื้อมื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่มื้อน่ะแม่นลูกค้านี่แม่นสิบ่ได้ขาดแหละ
อาๆ อ๋อ
อืม
เออ
อา ๆ ก็คือมา
ส่วนหลายเขา
มื้อนี้เอื้อยมาสวยก็ญ้อนพ่อเฒ่าเลาบ่สบายแล้วก็มาสวยแหน่
เสริมสวยแหล้วเนาะ
โอ
อืมอือ
ความจริงอะลูกค้ามาแต่เช้าอะก็คือนานเปิดร้านนี้แต่อยู่ว่าสิอยู่อั่นเบิ่งเพิ่นจัดจัดยาให้เพิ่นน่ะสิอยู่เบิ่งอยู่บ่ได้เนาะคิดฮอดร้านเฮ้ยหายาให้กินแล้วนอนเออนอนโลดเด้อเจ้าว่ะ
คิดฮอดลูกค้าแหน่เนาะอา อา ๆ
อืม
จักหน่อยหลานมาแต่โรงเรียนนอนโลดฮอดโมงแล้วลูกกินยาว่ะมื้อแลงซื้อยามาให้กินอีกว่ะโอ้โตอย่ามาค่ำเด้อเออบ่ค่ำดอก <laughs> หากลูกค้าเนาะสมมุติลูกค้ามาท่าแหน่ก็อยู่ได้
<chuckles> โดย <laughs> อืม โดย ๆ
มาแล้วก็
แนวเราเราคนผู้เดียวเนาะสิเฮ็ดได้ใด
แม่นเลย คือเราเคยหาเงินหาคำแหละเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ปิดไปมื้อหนึ่งผัดคือว่าคิดจ้อจ้อยนี่ล่ะ
ขายรายได้หั้นเนาะ
แม่น แม่น
<laughs>
อืม อือ
ซึ่งมื้อหนึ่งอะอาจจะบ่น้อยก็หลายที่เข้า
ว่ามันบ่บ่ได้หลายก็มันมันภูมิใจแนวหนึ่งนะเราแบบเงินเข้าคุมื้อเราได้หาคุมื้อ
แม่นๆโดย
ง่ายๆเงินเราบ่ขาดถุงหั้นแหละ
ถึงว่าเราหาได้เราได้ซื้อกินเบิดก็ตาม
โดย
เออแต่เราได้หาคุมื้อถ้าเราบ่หาเดะซะมันก็เบิดไปซื่อๆ
หาไปเนาะพออันบ่เราจะบ่อดเนาะว่าแล้ว
โดยแม่นแล้ว
แม่นแม่นแม่น
ก็ อ่าอยากเราก็มีเงินซื้อ
อืม
แม่นบัดนี้
คันเราได้หา
คันเราบ่หาผัดยามบุญนี่ลูกผัดไปคุมื้อบัดนี้
แม่นแหละเนาะ
อืม
เออ
อา <chuckles>
เขาบ่ได้รู้ดอกว่าเรามีบ่มียามบุญข้อยต้องได้ไป
โดย
เราก็ต้องได้เงินพร้อม
โดย
<laughs>
บุญก็แฮ่งอยู่ใกล้เนาะ
<laughs> เอ้ามักตะลูดก็ขึ้นราคาเลยเด้ห่านสิบห้า
เออคนหนึ่งเท่าใดเนาะ
คนหนึ่งสิบห้าบัดสามคนสี่สิบห้า
อืมอือ
แม่แม่เว้าว่าเอ้าคือไปขึ้นโลกอัน
ๆ
ขึ้นคุมื้อหลายเอ้าค่าเช่ามันแพงอีตนเขาว่ะ
<laughs>
แม่ว่าบ่อีตนบ่เงินในถุงแม่นี่ว่ะอ้าวแม่ก็หาได้คุมื้อเขาเลยเหิงๆมาคันบ่มีผู้
โอ้
โดยโดย
ขึ้นปีหน้าเขาก็บ่มาลงแล้วว่ะ
เออ
โดย
เออความคิดลูก
<laughs>
<laughs> คือว่าอัน
ข้อยเนาะว่ะ เออแนวนั้นอีก
<chuckles> อุดหนุนเนาะ <chuckles>
ไปขึ้นก็เพิ่นก็ย้องเขาอีกได้
เป็นจั่งใด
อืม
เขาให้เพิ่นขี่บ่บ่ให้ลงว่ะ
บ่
เอ้าคนเขาน้อย
เออ เออ
<laughs>
คันลงแล้วคนมันก็เบิดแหละเนาะก็บ่มีผู้ลิ้นมัน
แม่น
ๆโดยโดย
ก็บ่ดึงดูดแหละ
อา ๆ ๆ
เออ
<chuckles>
เขาบ่ให้ลงว่ะอู้เราให้ขี่เหิงอีหลี <laughs> แม่ว่าถือ
ดีใจเลยเนาะได้ขี่ดอน
ถือน้ำไปเด้อแม่ว่า
อืม
ย้านหิวเนาะ
อืมยันหิวเอ้าซื้อน้ำก็เนาะตุกหกเจ็ดพัน
แม่น
ถือไปเอง
อืมอือ ๆ แม่น อย่างนั้นก็บ่ได้ อั่น อยู่ไกลกันปานใดดอกว่ากับเรือน
แม่นๆเขาย่างไปเอง
เออ
ย่างเองแต่แปดโมงแม่ให้เมือ
อาๆ โดย
แม่บ่มีเวลาดอกไปเลาะนำเมื่อยบ่แม่นหยังดอกเมือแต่ร้านเราก็เมื่อยแล้ว
แม่น
โดย
ก็อยากนอนพักผ่อนแล้วบัดเมือแต่ร้านบ่แม่นเราสิได้พักผ่อนโลดเนาะบางเทื่อเรือนเปื้อนเราก็ถูเรือนถูซานแหน่
โดย อา
อืม
อนามัยหั้นอนามัยนี่บางเทื่อผัดแพเฮ็ดผมหมดเราผัดปั่นแต่กลางคืนตากอีก
อาๆโดย
แล้วแล้วก็เมื่อยเนาะอาบน้ำก็เจ็ดแปดโมงแหละเพื่อสิได้นอนพักผ่อน
อืมอือ ๆ
คันสิให้พาลูกพาหยังไปเล่นนี่ก็
โดย
โอ้ยเมื่อยบ่ได้
ย้านว่า
แต่ตอน
ใคร ใครแต่เพิ่นแบบว่าจักความเนาะแล้วก็ไปเอง
ไปเองได้เนาะ
อืมไปเองได้กับบ่
ได้อะนะ
โดย
ผู้ใหญ่ก็ได้เรื่องแหน่คันเอาแม่เมือค่ำก็น้องหิวข้าวก็ไปเอาแบบไปติดเอาก่อนอิหยังก็เฮ็ดสู่น้องกิน
อืมอือ ๆ โดย
เฮ็ดสู่น้องสู่พ่อเฒ่ากินสบายอยู่
โดย ยังดีแต่ว่าเพิ่นก็ยังมีแบบว่าคนแบ่งเบาภาระอยู่เนาะหน่อยหนึ่ง
แม่น
<chuckles> ถึงสิบ่หลายก็ ก็พอไคแหน่เนาะ
แม่
อา
น
โดย ๆ
เรื่องความรักนี่บ่มีแววแบบว่าสิปิดใจเลยแม่นบ่
ยังโอ้จักว่าสิไปมื้อนี้เดี๋ยวจะได้ปิดใจมื้ออื่น <laughs>
เนาะ
ปิดใจเด้อข้อยสิให้เจ้าดอก
โดยโดย
อาถ้ามีแบบนั้นนี่ก็คือปิดแม่นบ่หรือว่าแนวใด
เออปิดปุ๊บโลด
<laughs>
ก็สิเว้าอีกแล้วบ่แล้วเว้ามันก็ลมกันก่อนเลยเนาะพลาดโป๊ะๆไปเออก็เว้าหยอกซื่อๆเออ
โดย โดยโดย
ลมไปบ่เข้าใจมันมาโปะเอาแต่เงินให้
อา
อืม
เอื้อก็บ่เอาคือกันเด้เด้อ
เชื่อแล้วนะพี่น้องเอ้ยมาหาทางเอื้อยแหล่บัดนี้บ่หัวบ่ได้พี่น้องเอ้ย
<laughs>
อารมณ์ดีตลอดนะ
เอื้อก็เว้าหยอก
โดย โดย <chuckles>
เว้าคนเฮาเนาะคันสิเว้าว่าหมู่มาโปะให้แล้วก็ปิดใจโลดมีแต่ไปซื้อเอาอยู่ตลาดพู้นแหละเออ
โดย <chuckles>
บ่ได้เอื้อยเว้าลมกันเออเข้าใจกันก่อนเฮ็ดหยังก็
โดย อา
คนสิมาหากันให้ลมก่อนเด้อยู่ๆมาเจ้าบ่มักข้อยบ่ว่ะเออบ่มักแท้คันแนวนั้นน่ะ
โดย
บ่บ่แบบนั้นนะ
เออมาบ่สิมาจุลูจุลูหวะข้อยเบิ่ง YouTube เจ้านี่ข้อยมักเจ้าเด้ข้อยจังมาฮอดนี่ว่ะ
เออ
อา
ลมก็บ่ได้ลมนี่เออข้อยบ่มักข้อยบอกข้อยบ่มักข้อยบ่มักสมมุติว่าข้อยบอกไปแล้วบัด อยู่คบไปจักจักสิเป็นจั่งใดสิว่าขี้ตั๋วกันอีกเนาะ
โดย
บ่ข้อยบ่มักก็สิเว้าแนวนี้โลด
โดยโดย <laughs>
อ้าวข้อยเห็นนะเจ้าอยู่ YouTube ข้อยนำมาโลดได้นี่ นี่ข้อยพายเงินมาเรียบร้อยแล้วเออไปหาผู้อื่นซะข้อยสิว่า
โดย
<laughs> ข้อยสิหาเฮ็ดผมไปเดี๋ยวนี้แหละมื้อละพันบาทห้าร้อยบาทข้อยก็เอาข้อยสิว่าแนวนี้แหละข้อย
โดย
<laughs> ก็คนเฮาอะเนาะเห็นว่าก็ได้
โดย
นี่แหละพี่น้องก็คือสิอ่าชัดเจนแล้วเนาะทางเอื้อยแหล่เพิ่นก็บอกมาหั้นแหละ
เออ
เออ
โดยแม่นแล้วทุกคนเลย
เดี๋ยวสิเข้าใจผิดอ่าคำหยอกก็เป็นคำหยอกเด้อพ่อพี่น้องอย่าไปไอตีละคำว่าเป็นความจริงมันได้
แม่
โดยแม่นแล้วเนาะอา
<laughs> ก็คือแหละ
มีแต่มีเงินซื่อๆก็บ่สามารถที่แบบว่าจะฮักมักกับเพิ่นได้เพิ่นว่าต้องแบบใช้เวลา
อืม
แหมเราก็ศึกษากัน
เบิ่งกันก่อน
แม่น
ก่อนลมกันก่อนนี่เนาะ
มีเงินก็บ่มีความสุขก็บ่มีความหมายเนาะ
อ้าว
ศึกษาเบิ่งใจกันก่อนเนาะ
ได้เงินหมู่ไปปะนั่งอมทุกข์อยู่หมดปี
นั่นแหละ
จากหน้ายิ้มก็เป็นหน้าบูดก็ได้เด้เนาะ
โดย <laughs> แม่นแล้วเนาะทุกคน
อันนี้หมายก็ใครได้แบบว่าเอ้าศึกษาไปบ่มีเงินปานใดก็เออพอได้ว่าเอาได้ทุนได้เล็กน้อยเอาพอได้ซื้อแหน่ว่าก็ใครแน่โอ้ยสาธุมีผู้มาซื้อดินให้ข้อยนำแหน่ห้าแสนหนึ่งเขาอยากขายค่ะ
อ่า โดย
ห้าแสน
ห้าแสนบ่
อืม
เออโดยโดยห้าแสนเนาะ
ความกว้างประมาณไหนบอกได้บ่
บ่น้อยก็เอาเขาอยากขาย
อืม
บอกได้บ่ความกว้างประมาณ
แถวทางเส้นนี้แหละ
โดยโดย
อืม
นะ
ห้าแสนหนึ่งข้อยสิปลูกตูบอยู่เขาเว้า
อ่าอ่า
ปลูกตูบ
<laughs> ปลูกตูบเฮ็ดอันเฮ็ดผมนี่นะ
เอ
อ่
คะแนนมีคนซื้อให้
อ
า
ข้อย
ก็คือเอาเฮ็ดเป็นของตัวเองแหละเนาะ
แม่น
บ่ได้เสียค่าเช่า
เออ
อืม
โดยโดย
ก็คือห้าห้าแสนบาท
ห้าแสนบาท
อื
<laughs> ว่าห้าแสนกีบเอื้อยสิไปเอามื้อนี้โลดเงินเฮ็ดผมเอื้อยก็ฮอดอยู่มื้อนี้ค่ะ
ม ก็คือ <laughs> บ่คือความหมายก็คือห้าแสนถ้วนได้เลยนี่บ่บ่มีปลายมีหยังแล้ววะ
แม่น แม่นบ่มีดอก
อื
อ่า
ม
อ่า
ปลายก็เอื้อยสิเอื้อยสิตื้มเอง <laughs>
<laughs>
ปลายมันเอื้อยสิตื้มเองบ่มีเอื้อยก็สิไปยืมมาตื้ม
โดยโดย
บ่ยากนี่เด้นี่เด้เด้บ่มีก็ปลายมันเอื้อยสิขายแหวนเอื้อยตื้ม
อ่าเตอ
เอื้อยสิปลูกตูบ ปลูกตูบอยู่เป็นของตัวเอง
สบายเนาะ
โดย
สบาย
ของตัวเอง
อืม
ได้เงินมาเข้าถุงตัวเองเบิด
อืม
บ่ต้องแยกพุ่นแยกพี่
<laughs> บ่ได้เลี้ยงหรือได้เลี้ยงผู้ซื้อให้
บ่
อ๋อ
<laughs> อ้าวสมมุติเขามาซื้อให้เฮาก็เบิดเลยเด้ก็ได้เลี้ยงผู้ซื้อให้เนาะ
แม่น
เออได้หาสู่กันกินเด้บัดนี้ <laughs> เงินข่อยซื้อให้เจ้าเบิดแล้วว่าว่าเออได้เลี้ยงผู้ซื้อให้เด้
โดยโดย อ่าอ่าอ่า
อ่าจั่งใดทีมงานเรา
ความฝันความฝันตูบกะอย่ามันคะแนนได้เป็นของตัวเอง
โดยแม่นเลยเนาะ
โดย
หักมากเลยดินมักคักอะลี
อ่า
มักอันบ่คือในใจ
มัก
อืมอืม
นี่มัก
มักโลดดินตอนนี้มักอะลี
คันมีเงินก็คือซื้อเลยแม่นบ่
มีเงินนี่เอ้ยซื้อโลด
อื
อ่า
ม
อ่าอ่า
<coughs> แต่มันผ่อนบ่ได้ดินตอนนี้
โอ้เตอ
เพราะว่า อันก็สิว่าผ่อนบ่ได้เขาก็ต้องการเงินคือกัน
อืมคล้ายๆมันด่วนเนาะ
โดยโดย
แม่น
อ
อ่
แต่เอื้อยก็
า
า
มักเห็นแล้วเอื้อยก็มักแล้วคันมีเอื้อยเอาอะลีนะ
โดยโดย
อืม ก็ขาดแต่เงินนั่นแหละเนาะ
เลยสาธุ <laughs> สาธุให้ฝันเป็นจริง
คือ <laughs>
โดยโดยอ่ะขอให้ฝันอันทางงานด้วยได้เป็นจริงเนาะ
อืมให้ฝันเป็นจริง
อ่า อ่า
ใช่ไหม
อืม
อ่าก็โอเคเนาะทุกคนเนาะมาเด้นะทาง อ่า ทีมงานเราก็ได้ อั่น มาโอ้มาลมกับทางเอื้อยแหล้เพิ่นนี่ก็เป็นเวลาโดนพอสมควรแล้วล่ะทุกคนเลย
อืม
อา
ก็มายามใดก็อารมณ์ดียามนั้นพ่อพี่น้องเอ้ย
อารมณ์ดีบ่
โดย
หัวหัวตั้งแต่ต้นจนจบ
แม่น แม่น
อ่ะโอเคเนาะมีแต่ทีมงานเราก็สิขอตัวกลับก่อนว่าซั่นซะ
โดย
เจ้าเจ้า
อ่าโดยสำบายด
โดย
เจ้าสบายดี ี